ผมเคยเจอเรื่องแปลกๆ ตอนที่รับซื้อของเก่า เรื่องมันเริ่มจากคุณป้าคนหนึ่ง เอาตู้ไม้เก่าแก่มาขายให้ผม บอกว่าอยากจะเคลียร์บ้าน ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ตู้สวย ลายไม้ละเอียด ราคาดี ผมก็รับซื้อไว้ แต่พอกลับมาที่ร้าน คืนนั้นแหละครับ เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนกระซิบข้างหู ตอนแรกนึกว่าหูแว่ว แต่พอเข้าใกล้ตู้ เสียงมันชัดขึ้น อย่า อย่าขายนะ ผมขนลุกซู่ รีบออกจากร้านแทบไม่ทัน รุ่งเช้าผมลองเปิดตู้ดู ไม่มีอะไร แต่พอตกกลางคืน เสียงกระซิบก็กลับมาอีก ผมตัดสินใจถามป้าคนที่ขายตู้ ป้าแกหน้าซีด เล่าว่าตู้ใบนี้เป็นของยายทวด ยายทวดรักตู้ใบนี้มาก ตายไปก็ยังหวง ป้าแกบอกว่า แกคงไม่อยากให้ใครเอาตู้ของแกไป สุดท้ายผมตัดสินใจไม่ขายตู้ใบนั้น ผมยกให้วัดไปเลย สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของบางอย่างถึงราคาดีแค่ไหน ถ้ามีเจ้าของเก่าตามมาทวนคืน ก็อย่าไปยุ่งเลยดีกว่า